ไม่ได้วางข้างหน้าแบบนี้ทุกคนนะ แต่กลับมาวางฝั่งนี้พี่พี่
เหมือนมีมากด้วยครับข้างหลังครับ
ใช่ปะ อุ้ยนี่มันไม่ธรรมดาทุกคนนะนี่มัน
สัตว์นั่นแหละครับ
พวกนกอะมาที่กิน
มันก็กระรอกครับ
ไม่แน่นะ กระรอกเหรอ
นี่ ตรงนี้ก็เหมือนกัน
ต้นไม้ดูออกอะคล้ายพวกกระรอกน้องบอกเนี้ยน้องแบบรู้สึกได้น้องบอกสามารถดูเป็นรอยฟันสัตว์เนี่ยของที่บนมาหาอยู่เยอะมากอ่ะ อุ้ย
อืม อะไรครับ
นี่ใช่ไหม
อย่างนี้อย่างนี้ครับ
ไหน
ข้างหน้านี่ครับ
ได้เหรอ
ใช่ครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
มีผู้หญิงครับ
ตรงไหนของชุดด้านหลังเราตรงนี้เลย
มันข้างหน้านี่นะครับ
พี่ ต้นไม้เจอเขายืนทางหน้าผมนี่ผมนี่มองไม่เห็นเลยต้นไม้เจอใช่ไหมชุดที่อะไร แบบนั้นเลยปะ
ใช่
อ๋อพี่น้องเจอซะแล้วแต่ผมยังไม่เจอเลย แม่ตะเคียนเนี่ยแล้วมันจะเล่นงานเราเอาทุกคนจะคอมันจะ
ใช่
ต้นไม้ต้นไม้ พี่ เสียงอยู่ใกล้เรามากเลยต้นไม้ออกก่อนต้นไม้ออกก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่นะครับผม
ผมน้องต้นไม้นะครับ
ครับผมก็พี่ เอฟ ซี หลายท่านก็ไม่เจอน้องต้นไม้นานนะทุกคนนะเพราะว่าช่วงนี้น้องฝึกฝนความรู้ต่างเกี่ยวกับการศึกษาทุกคนนะแล้วก็ผมพยายามให้น้องโฟกัสกับการเรียนมากกว่า
ครับ
ก็อยากให้น้องตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งแต่กลับมาจากเมืองบาดาลน้องก็ค่อนข้างจะ มีความนิ่งสงบมากขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกฮะน้องก็มีความโตเป็นผู้ใหญ่ระดับหนึ่งต้นไม้
ครับ
วันนี้รู้ไหมพี่จะพาไปไหน
ไม่รู้ครับ
พี่จะพาไปที่ต้นตะเคียน ซึ่งหลายคนบอกว่าต้นตะเคียนต้นนั้นเป็นพวกน้องเบสมาเจอ แต่ก่อนหน้านี้ผมเคยเจอมากับเด็กมาแล้วพี่เรามาหาแม่หญิงใหญ่ในจุดนั้นซึ่งผมไม่แน่ใจว่าแม่หญิงใหญ่ในต้นนั้นเป็นคนเดียวกับเป็นแม่ตะเคียนที่พวกน้องเบสเจอหรือเปล่านะ
ครับ
ก็วันนี้จะไปดูกันทุกคนนะต้นไม้วันนี้พี่ตั้งใจพาต้นไม้มาเพราะว่า อยากให้ต้นไม้ลองสื่อสารดู ลองคุยเขาดูเผื่อต้นไม้จะสามารถคุยเขาได้แล้วก็อาจจะ
ครับ
มียังไงอะความรู้สึกหรือว่าเซนส์อะในการคุยเขาดีกว่าพี่ไง โอเคป่ะ
ได้ครับ โอเคครับ
ใช้วิชาที่อยู่เมืองบาดาลมาโอเคไหม
ได้ครับ
ชอบหมวกวันนี้ไหม
ชอบครับ
ทุกคนน้องชอบหมวกวันนี้เหมือนนักบินญี่ปุ่น
ครับ
นี่ น้องชอบใส่หน้าหนาวอย่างนี้เหมาะมากเลยพี่อวยพรพี่ เอฟ ซี ช่วงปีใหม่นะครับผม
ปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่พี เอฟ ซี เที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ
อ่า
ขอให้ปลอดภัยจากการท่องเที่ยวนะครับ
เดินทางนะ
ครับ การเดินทาง
โอเคพี่ เอฟ ซี ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ทีทุกคนนะ
ครับ
ไปไปที่ต้นตะเคียนที่เราพูดถึงกันทุกคน
ครับ
let's go โอเคพี่ครับตอนนี้ผมกับต้นไม้ก็กำลังเดินทางเข้าไปณจุดที่เป็นต้นตะเคียนหรือว่าต้นไม้ที่ทุกคนหลายคนก็เจอกันมาทุกคนนะว่าเป็นแบบไหนยังไงพี่ครับ
ดีครับ
ที่ผมเคยมากับเล็กช่วงนั้นต้นไม้ไม่ได้มานะต้นไม้ไม่เคยมาใช่ไหมตรงเนี้ย
ไม่เคยมาเลยครับ
ที่ผมมากับเล็กอะพี่ๆครับจุดนี้เป็นจุดที่เราเคยเจอแม่หญิงใหญ่พี่แล้วก็นาง หรือว่าแม่หญิงใหญ่เนี้ยบอกให้เรามาเอา ต่างหู ซึ่งตรงเนี้ยเล็กเคยโดนแกล้งไงพี่เคยโดนแม่หญิงใหญ่แกล้งเหมือนแบบ อารมณ์แบบว่า <laughs> เข้าไปที่ของเขาแล้วก็ ไม่ขอไม่ยกมือไหว้ต่างก่อนเหมือนโดนเขาปิดตา พรางตัวเล็กไม่ให้เราเห็นเล็กณตอนจุดนั้นอะทั้งที่อยู่ข้างหน้าผมนะแต่ผมไม่สามารถมองเห็นเล็กได้
ใช่ครับ
ต้นไม้ได้ดูคลิปใช่ป่ะ
ดูคือแบบต้นไม้ตกใจมากเลยครับ
อ่า เดี๋ยวเราต้นไม้ตกใจทุกคนนะก็วันนี้ตั้งใจพาต้นไม้มาเพราะว่า พี่ๆหลายคนก็เข้าใจว่ารู้ว่าน้องอะ มี วิชาพอตัวเหมือนกันที่สามารถ มองเห็นพวกสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างเงี้ยสิ่งลี้ลับเงี้ยต้นไม้นะ
ครับ
ทุกคนตอนนี้ผมต้นไม้มาถึงละ ต้นไม้เจอยัง
ใช่นี่ก็เดินมาไกลอยู่นะ
อืม เจอไหมนะต้นเนี้ย จะมีชุดสีชมพูที่พวกน้องเบสอะซื้อมาไว้ให้กับ แม่ตะเคียนที่น้องเบสอ่าบอกว่าเป็นแม่ตะเคียนนะทุกคนนะ
เดิน
เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกล้องหลัง
เราเดินเข้าไปเราต้องกราบไหว้ด้วยนะครับ
ใช่ ถูกต้องต้นไม้ต้องเราต้องกราบไหว้ยกมือไหว้ด้วยพร้อมยังต้นไม้
พร้อมแล้วครับ
ผมขอเปิดกล้องหลังให้พี่ เอฟ ซี ดูนะครับผม
ครับ
โอเคทุกคน ตอนนี้ผมกับต้นไม้ก็ มาถึงจุดที่เป็นต้นตะเคียน
ใช่ครับ
ที่พวกน้องเบส บอกกันมาทุกคนนะแล้วก็มีผมเจออย่างแรกคืออะไรรู้ไหม
ใช่ เสื้อ
เสื้อสีชมพูที่ยังอยู่ที่เดิม
ไม่รู้ว่าเขาเอามาให้น่าจะเป็นพวกพี่เบนนะครับ
พวกน้องอืมพวกเบสที่เคยมาแล้วพี่เจอรอบหนึ่งละแล้วเป็นพวกน้องเบสอะแล้วก็
ครับ มีส้มโอน้ำแดงด้วย
มีส้มโอน้ำแดงที่วางอยู่ข้างหน้า
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องจุดนี้ทุกคนนะ เราจะเข้าไปดูแล้วก็ไหว้กับน้องต้นไม้ก่อนโอเคไหมต้นไม้เพื่อให้เขาคุ้มครองเรานะเราไม่ได้มารับลบหลู่เขาเนาะ
ครับ โอเคครับ
โอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ ไปครับ
ทุกคนทุกคน ผม เดินมาดูทางนี้มีเป็นอะไรนะ
เนี่ยเนี่ยเหมือน
เป็นพวกผลไม้ที่วางข้างหลังนี้ซึ่ง
ใช่ครับ
ไม่ได้วางข้างหน้าแบบนี้ทุกคนนะ แต่กลับมาวางฝั่งนี้พี่พี่
เหมือนมีมากด้วยครับข้างหลัง
ใช่ปะ โอ้ยนี่มันไม่ธรรมดาทุกคนนะนี่มันชุดใหญ่เลยทุกคนนะ มีมากมีภูมีน้ำส้ม มีแอปเปิลแล้วก็มี พวก อะไรวะนะ
เฮ้ย
อ๋อบุหรี่เหรอเนี่ย
ใช่ครับ มีของ
อุ้ยมีน้ำเปล่า นี่ของใครอ่ะเป็นพวกน้องเบสอีกเหรอหรือว่าเป็นคนอื่น ที่นับถือ แม่ตะเคียนต้นนี้หรือเปล่าทุกคน เฮ้ย มีรอยกินที่น้องต้นไม้ ทุกคนทำไมมีรอยกัดกิน
เหมือน
มันเป็นมดหรือว่าเป็นหรือว่าเป็นคนหรือว่าอะไรหรือเป็นสัตว์
อย่างนี้น่าจะเป็นสัตว์นั่นแหละครับ
พวกนกเหรอมาที่กิน
มันก็กระรอกครับ
ไม่แน่นะ กระรอกเหรอ
นี่นี่ตรงนี้ก็เหมือนกัน
ต้นไม้ดูออกอะคล้ายพวกกระรอกน้องบอกเนี้ยน้องแบบรู้สึกได้น้องบอกสามารถดูเป็นรอยฟันสัตว์เนี่ย ต้นไม้
ครับ
ต้องไปทำตรงต้นไม้มีความกลัวไหม
ครับ
มีความกลัวไหม
เรามาดีครับเราไม่ได้มาลายครับ
ใช่ปะ
ใช่ครับ
เราตั้งใจมาหาเขานะ
ใช่ครับ
ก็พี่ตั้งใจต้นไม้มาสื่อสารเขาไว้แหละเรื่องนี้แหละ ว่าเขาแบบ
นี่น่าจะ
อยู่ที่นี่ยังไงกี่ปีแล้วเงี้ยพี่อยากรู้ไง โอเคงั้นพี่ขอตั้งกล้องไว้แล้วจะนั่งมุมนี้กันไหมตรงนี้ลมเยอะนั่งตรงนี้กันไหม
นี่เขา จะ
นะ
นี่เขาน่าจะมาให้นานแล้วดู ใบพลูแห้งหมดแล้ว
อ๋อโอ้โหน้องรู้สึกได้น้องสัมผัสได้นะคนนะ น้องบอกว่าคนที่มาให้ไอ้ชุดเนี้ยพี่น่าจะมาให้นานแล้วพี่เพราะว่าใบพลูต่างแห้งใช่ป่ะ
ใช่ครับ
พี่ดูดิ เฮ้ย พี่ได้ยินเสียงไหม
เสียง เสียงเหมือนผู้หญิงอะครับ
พี่ได้ยินเหมือนกัน
เฮ้ย ได้ยินอีกแล้วครับ
ต้นไม้ได้ยินไหมได้ยินไหมต้นไม้
ได้ยินแล้วครับ
โทษเสียงเหมือนผู้หญิงไหมพี่ พี่ครับเดี๋ยวผมบอกต้นไม้เขานั่งรอก่อนทุกคนนะไม่รู้เสียงใครพี่
ทำไมเขานั่ง
ไปฟังเสียงกันทุกคน
นั่งดูก่อนนะครับ
โอเค คนนั้นผมต้นไม้ก็นั่งอยู่ทุกคนนะแล้วก็เราจะรอตรงนี้นะทุกคนนะ
รอมาสักพักแล้วนะครับ
อืม ยังไม่มีวี่แววอะไรสักอย่าง
เหมือนเหมือนมีคนจุดธูปอะครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมดกัดพี่ต้นไม้
ทุกคน
ผมว่าตรงเนี้ยต้องมีคนมาแก้บนหรือเปล่า อาจจะมี มาบนอะไรหรือเปล่านะต้นไม้นะ
ใช่ครับ ของมันเยอะมาก
ใช่เขาจะมาบนไว้แล้วก็เอาของที่บนมาหาอยู่เยอะมากอ่ะ เฮ้ย
เห็นไหมครับ
นี่ใช่ไหม พี่เสียงชัดมาก เสียงชัดมากทุกคน ลั่นเลยอะดังจากตรงนี้ตอนนี้
ครับ ลูกนะครับ
ขนลุกเลยพี่ เสียงมันเหมือนตะโกนลงมาจากต้นไม้ต้นนี้พี่ โอ้โหเงี้ยโอ้โหเงี้ยใช่ปะ
อืม อืม ว่าใครโดนไข้อยู่ไหนครับ
เราพูดคิดมากเลย ไม่น่ามีมั้งนะ
ครับ
เขาน่าแบบเป็นผีดีอะไม่ได้แบบทำร้ายคนอะ ไม่ได้ยินไหมเสียงเหมือนอะไรคุยกัน
อืม
เสียงเหมือนอะไรคุยกันทุกคน เออ นั่นแหละ น้องบอกว่าเจอไหม น้องแบบคุยภาษากะเหรี่ยงผมว่าเจอไหม น้องว่าเจออะไร
ครับ
เจออะไร
อย่างนี้อย่างนี้ครับ
ไหน
ข้างหน้านี่ครับ
หน้าเลยเหรอ
ใช่ครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
มีผู้หญิงครับ
ตรงไหนของชุดนั่นเหรอเราตรงนี้เลย
มันข้างหน้านี่นะครับ
พี่พี่ ต้นไม้เจอเขายืนทางหน้าผมนี่ผมเนี่ยมองไม่เห็นเลยต้นไม้เจอใช่ไหมชุดที่อะไร แบบนั้นเลยปะ
ใช่
อ๋อพี่น้องเจอซะแล้วแต่ผมยังไม่เจอเลย น้องไม้คุยเขาทีว่าเขาอยู่นี่ยังไงเขาต้องให้แบบ อยู่ตรงนี้นานแค่ไหนแล้วยังไงหรือว่าเป็นคนเดียวกับที่เราเจอไหมแม่ยิ่งใหญ่ไหมหรือว่าเป็นแม่ตะเคียนเองที่น้องเบนเจอหรือเปล่า
ท่านครับท่านใช่เจ้าแม่ตะเคียนหรือเปล่าครับ
ใช่ไหม ใช่เหรอ
ใช่ครับ
พี่ เป็นแม่ตะเคียนที่พวกน้องเบสเจอจริงทุกคน แล้วเขาอยู่นี่นานหรือยังอะถามเลย
แล้วท่านอยู่ตรงนี้นานหรือยังครับ นานแล้วครับ
นานแล้วเหรอ
ใช่ครับ
พี่พี่ ทุกคนครับ ผมไม่เจอจริงๆอะน้องน้องต้นไม้เจอกำลังสื่อสารเขาอยู่เบื้องหน้าผมเนี่ยพี่พี่ แล้วชุดสีแบบที่แขวนตรงนั้นใช่ไหมทุกคนชุดสีเดียวกันเลยใช่ไหมต้นไม้
ใช่ครับ
สาธุ ไม่รู้ว่าเขาได้ยินพี่หรือเปล่าเหมือนพี่ไม่สามารถเห็นเขาใช่ไหมเขาไม่สามารถพี่เห็นได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้นไม้เจอใช่ไหมต้นไม้มีเซนส์ใช่ไหม
ใช่เขายืนอยู่ข้างหน้านี่นะครับ
ท่านครับผมผมมาดีครับผมไม่ตั้งใจจะมาขอโชคขอลาภหรืออะไรผมตั้งใจมากราบไหว้ท่าน ผมเชื่อว่าท่านมีอยู่จริงที่นี่ ถึงผมไม่เจอท่านแต่ผมรู้สึกได้ว่าน้องเจอท่านแล้วน้องได้คุยกับท่านแล้วผมก็สบายใจครับท่าน อยู่มานานแล้วเหรอเป็นแม่ตะเคียนจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
อ๋อสาธุสาธุสาธุ โอ้ยคุณไม่เจอแล้วคุณไม่เจอแล้วเขา หน้าสวยไหมหน้าเป็นไง
ผิวพรรณดีมากเลยครับ
ผิวพรรณดีเหรอ
ใช่ครับ
พี่พี่ผิวพรรณดีด้วย แล้วเขาโมโหไหมเรามาที่นี่กันเนี่ย
ท่านโมโหแล้วเขาถาม
ไม่กลัวใช่ไหม
เขาถามว่า จะมาขอ นี่เลยครับไปไหน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ใช่ใครวะ
อืม
เขาไม่ได้มีคนเดียวใช่ไหมไม่มีตนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ต้นไม้บอกเขาไม่อยู่ตนเดียวเขาอยู่หลายตน อ๋อบอกเขาว่าไม่มาขอไม่มาขอเลขแค่
ไม่ได้มาขอเลขอะไรเลยครับ
แค่มากราบไหว้เฉยครับ
จะมากราบไหว้ครับ
ครับพี่ตั้งใจพาต้นไม้มาไงเพื่อมาดูที่นี่เพื่อสื่อสารนี่แหละ
ใช่ครับ
ครับโอเคท่านขอบคุณมากครับที่ปรากฏตัวให้น้องเห็นนะครับท่าน
ครับ แล้ว แล้วคนที่มาให้ผลไม้ท่านนี้เขามาทำอะไรนะครับ อ๋อ มาแก้บนเหรอครับ
ฮะใช่เหรอ
ครับใช่ครับ
มาแก้บนเหรอตรงนี้นะ
ใช่ครับ
พี่ ต้นไม้บอกว่าสิ่งเนี้ยก็คือมีคนมาแก้บนท่านที่มาขออะไรไว้ท่านเนี่ยมา ต้นไม้เขาอยู่ไหม
ยังอยู่ครับ
พี่
ไม่มีครับ
เมื่อสักครู่เหมือนผมได้ยินเสียงเด็กแต่ว่าไปดูทีไม่เจอเด็กสักคนนะ
ใช่ครับ
ก็เลยกลับมานั่งคุยกันต่อ
เก็บไปดูมาไม่เจอ
เป็นกุมารที่นี่อยู่ที่นี่เหรอเป็นพวกกุมารด้วยเหรอ
เดี๋ยวลองถามเขาดูครับ
อ๋อถามมาดู
ท่านครับตรงที่นี่มีกุมารไหมครับ ครับท่านบอกมีครับ
มีเหรอ พี่ท่านบอกมีด้วยทุกคนนะ
ใช่ครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกับต้นไม้ก็นั่งอยู่แล้วก็ต้นไม้ก็พยายามคุยเขาแต่เขาแบบ ต้นไม้บอกว่าเขาไม่จะเอาปรากฏตัวแบบชัดเจนใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แค่แบบเป็นช่วงๆแล้วก็จะมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง เหมือนแบบพลังงานก็เหมือนเป็นส่วนสำคัญนะในการสื่อสารกับเขา
แล้วที่นี่มีคนมาทุกวันนะครับท่าน
เรากำลังสื่อสารกับเขาอยู่
อ๋อ
ทุกวันเหรอหรือว่าแค่บางวัน
มีบ้างครับ
มีคนมาขอโชคลาภเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อพี่ ก็คือน้องบอกว่าน้องถามเขาว่าที่นี่มีคนมาบ่อยไหม เขาเขาตอบน้องว่ามีเป็นบางวัน
ใช่เพราะ เหมือน มีคนไม่ค่อยรู้จักที่นี่ครับ
อ๋อคนรู้จักน้อยว่างั้น พี่ครับนี่ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ใช่ครับ
อยากให้ใช้วิจารณญาณการรับชมทุกคนนะ ก็ไม่ได้บังคับให้เชื่อหรือว่าไม่จะ ยุยงให้เชื่อนะทุกคนนะแต่อยากให้ใช้แบบ ความคิดส่วนตัวแล้วกันทุกคน วิจารณญาณในการรับชมทุกคน
แล้วท่านอยู่ตรงนี้สบายดีไหมครับ มีคนมา รบกวนท่านไหมครับ มีบ้างใช่ไหมครับ ครับ
แล้วถ้าเราจะเอาพวกของเขาจะรับไหมแบบพวกของมาถวายท่านเนี้ย
แล้วถ้าผมกับพี่ชายผมนำของมาถวาย ท่านจะรับไหมครับ ท่านบอกรับครับ
แล้วแต่สะดวกเงี้ยแล้วแต่ศรัทธาเงี้ย
ใช่ ใช่ครับแล้วแต่จะให้หรือว่าศรัทธา นะครับ
พี่พี่ ได้ยินเสียงนกไหมต้นไม้
ได้ยินครับ
นกนี้เสียงเหมือนที่พี่เคยได้ยินเสียงตอนที่มากับเด็กอะ ร้องแบบนี้เลย เนี่ยได้ยินปะ
ได้ยินครับมันจะเป็นลางไม่ดีนะครับ
ใช่เหรอ
ครับ
ควรกลับหรือว่า เขาแค่นี้ว่าร้องแบบแค่ห่วงพื้นที่ว่าเนี่ยเป็นแบบรังอยู่ข้างบนหรือเปล่าเนี่ย อาจจะมีรังอยู่ข้างบนเนี่ยเนาะ รังเขาอะ
อืมครับ
นี่นี่ แต่นี่คือลมเย็นมากนะต้นไม้นะ
แต่
เย็นแบบเยือกๆนะไม่เย็นปกติอะ
ก็
นี่คือของที่คนมาแก้บนต่าง
ต้นต้นนี้มีมีลูกแล้วครับ อืม
ๆเออมีคนเป็นลูกอะมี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 ผลนะทุกคนมีผลด้วยเป็นเป็นเป็นกลมๆใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยเขา เขายังยังอยู่ไหม
เขาบอกอีกสักพักที่เขาจะกลับแล้วครับ
อ่าพอเป็นต้นไม้นะ
ใช่ครับ
พี่ต้นไม้มีบุญมากๆที่ได้เจอท่านนะทุกคนนะ ผมก็อยากเจอแต่ผมมองไม่เห็นพี่
ท่านท่านบอกว่าส่วนส่วนมากจะไม่ค่อยเจอท่านครับ
อ๋อ ไม่ได้ปรากฏตัวให้ใครเห็นง่ายๆอ่ะแต่พี่ว่าต้นไม้มีเซนส์
ใช่ครับ
ต้นไม้มีแบบเขาเรียกไงมี
ใช่
วิชาที่ไปเรียนกับ อ่า
ท่าน
ฤาษีด้วย
ท่านปู่
ท่านปู่นาคาด้วยนะทุกคนนะก็ช่วยเหลือให้น้องเจอสิ่งอย่างนี้ทุกคนนะก็ถือว่าสิ่งที่ดีนี่คือผลประโยชน์ที่น้องได้มา
ใช่ครับ
เฮ้ยเสียงเหมือนใครคุยกันในต้นไม้เลยอะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาไม่อยู่แค่ต้นเดียวจริงๆอยู่มากกว่าหนึ่งต้น
ใช่ครับ
เสียงชัดมากเลยพี่
เสียงเด็ก
ต้นไม้ได้ยิน
เสียงเด็กน่าจะเป็นกุมารทองนะครับ
กุมารนะ
ใช่
โอ้โหแสงลงมากตอนนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปต้นไม้
แดดร้อนมากแต่ใต้ต้นไม้นี่เย็นมากเลยครับ
จะนั่งคุย เย็นปะ
ใช่ครับ
นี่ค่ะแดดส่องหน้าเย็นเลยนะไม่รู้สึกไม่รู้สึกร้อนนะ
ครับ ใช่ครับ
ไม่รู้สึกว่ามันจะร้อนเกินไปอะ เนี่ย เอาของมาให้เยอะมากพี่ทั้งกล้วย
เฮ้ย
แอปเปิล น้ำส้มต่างๆอุ๊ย มันมีคนมาตรงนั้นมันมีคนมานะ
เฮ้ยท่านไปแล้วครับ
ไปแล้ว
ใช่ครับ
มีคนมาเขาหลบคนแน่ทุกคน ท่านไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ
มันมีคนมาพี่ผมขอดูใครมาพี่ไป
ครับ
เฮ้ยทุกคน ตอนนี้ผมต้นไม้รีบเดินออกมาจากจุดนั้นทุกคนเนาะ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเหมือนจะมี พวกนายพราน กำลังเดินเข้ามาพี่เสียงแบบเสียงคนแก่อะ
ใช่ครับ
มึงมึงมึงมัมเดินเข้ามาผมเลยหนีออกมาก่อนผมกลัวว่ามันจะคิดไม่ดีแล้วก็เนี่ยมันแบบ มันแบบคิดว่าเรามาขอของดีจาก แม่ตะเคียนเนี่ยแล้วมันจะเล่นงานเราเอาทุกคนจะขอมันจะ
ใช่ครับ
ทำไมทำไม พี่ เสียงอยู่ใกล้เรามากเลยต้นไม้ออกก่อนต้นไม้ออกก่อน
เฮ้ย
ที่ว่ามันรู้จักที่นี่เพราะว่า
ใช่
มันดู คนที่มาที่นี่แน่เลย
ใช่ครับ
แล้วมาตามแน่ๆพี่ว่า
เมื่อกี้มันน่าจะรู้ว่าพวกเรามามันเลยมา
ใช่
ครับ
มันตามมามาหรือเปล่าพี่ เราก็เลยคิดว่าไม่ปลอดภัยออกมาก่อนเพราะว่าแม่เคียนอ่ะเขาไม่ต้องกลัวเขาหลบได้แต่ถ้าเป็นกลัวเป็นพวกหมอผีอ่ะจะแย่เอา
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรเราค่อยมาวันอื่น
แต่เมื่อกี้มีคนเข้ามาที
เสียงชัดมากนะ
ใช่ครับแม่ตะเคียนหายไปเลยครับ
ในพี่นี่คือ คิดว่า เขาจะปรากฏตัวให้ต่อเมื่อคนที่มีบุญจริงๆ
ใช่ครับ
เขาถึงอยากให้เห็นตัวเขาทุกคนนะ
ครับ
พี่ครับ ผมไปนั่งฟังเสียงก่อนได้ยินเสียงปะ
เฮ้ย
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ไปกัน ไปครับ พี่ครับ ผมว่า เป็นพวกนายพรานชัวร์ๆพี่ เสียงไม่ได้มาแค่คนเดียวพี่ว่านะ
ใช่ครับ
อาจจะมามากกว่าหนึ่งหรือสองคนอาจจะเป็นสามสี่คนก็ได้พี่
หรือมัน
มันอาจจะมามันจะมาขอพวกโชคลาภหรือเปล่าวะ
หรือว่ามันเป็นคนไม่ดี หรือเปล่าครับ
ก็เป็นไปได้นะทุกคน อาจเป็นคนไม่ดีมาขอโชคลาภหรือเปล่าวะ
เป็นคนไม่ดีมาขอโชคลาภแต่ ท่านแม่ตะเคียนไม่ให้หรือเปล่าครับ
เราไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะเดือดร้อนเอา เรารู้แค่ว่าท่านมีอยู่จริงแล้วก็ เราไม่ได้มาหรือว่าไม่ได้เจตนาจะมาขอของอะไรจากท่าน เรามาสื่อสารให้น้องต้นไม้ได้มารู้จักเขา
ครับมากราบไหว้ครับ
ให้เขาคุ้มครองต้นไม้แล้วก็อาจจะต้นไม้อะ คือมีวิชาในตัวใช่ไหมอาจจะช่วยช่วยเหลือคนอื่นได้ โอเคพี่งั้นก็เดี๋ยวผมกับต้นไม้เดินทางกลับดีกว่า ต้นไม้ก่อนต้นไม้ เอาพี่มาต้นไม้ ได้ยินเสียงไปทุกคนเสียงเหมือนใครหัวเราะแบบว่าสะใจสักอย่างเหมือนกูว่า ต้นไม้ พี่ว่านายพรานโดนเล่นงานแล้วไป
ครับ
ไปกัน ผมว่านายพรานโดนเล่นงานแล้วพี่ น่าจะน่าจะโดนละเพราะว่ามาถิ่นของเขาแล้วก็เหมือน มาลุกล้ำ เขตเขาหรือเปล่านะต้นไม้นะ
ใช่ครับ
โอเคโดนแล้วโดนแล้วลองลั่นเลยพี่ลองลั่นเลย
ไปครับ
ฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ที่ทุกคนพบกันคลิปหน้าทุกคนขอกลับก่อนไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม